หรือบางทีเราอาจจะได้ยินว่าเป็นอะดีโนไวรัสซึ่งจริงๆอะดีโนไวรัสกับ viral vector เป็นตัวเดียวกันนะ โดยวิธีการเนี่ยของเขาก็คือการนำพันธุกรรมของโควิดมาใส่ในอะดีโนไวรัส นี่คือแบบที่ Astrazeneca ทำเพียงแต่ว่าเขาจะไม่นำพันธุกรรมทั้งหมดมาใส่ เขาจะดัดแปลงเอาส่วนหนึ่งของพันธุกรรมที่คิดว่าไม่อันตราย หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นแค่พันธุกรรมที่ไว้สร้างเข็ม โดยเขาก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มเหมือนเดิม ก็คือกลุ่มที่ฉีดยาจริง และกลุ่มที่ฉีดยาหลอก สวัสดีชาว YouTube และชาว Facebook ทุกคน ที่เคยทิ้งท้ายไว้เมื่อคลิปก่อนเรื่องของวัคซีนว่าจะมาอธิบายประสิทธิภาพของวัคซีน ว่าทำไมวัคซีนตัวนี้ของ Pfizer เนี่ยถึงมี 95%และทำไมวัคซีนบางตัวอย่างจากประเทศจีน Sinovac ทำไมมีแค่ 50%แล้ววัคซีนแต่ละตัวเนี่ยมันทำงานยังไง มีวิธีการยังไงแล้วเทคโนโลยีเนี่ยเขาต่างกันยังไงทำไมวัคซีนสามารถผลิตได้ภายในแค่ปีเดียว อย่างของ Pfizer อเมริกาเนี่ยเขามีการลัดขั้นตอนยังไง แล้วทำให้มันเกิดความปลอดภัยขนาดนี้ โดยหลักๆวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายเรื่องวัคซีนที่เราเจอกัน ก็คือมี Pfizer Moderna จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน Astrazeneca Sinovac 5 ตัวหลักๆเนี่ยที่เป็นวัคซีนชื่อดัง แล้วก็ Sinovac จริงๆก็ไม่ได้ชื่อดังอะไร แต่เพียงแต่ว่าประเทศไทยใช้ เราก็เลยนำมาพูดกัน ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปคลิปก่อนหน้าที่ผมอธิบายเรื่องวัคซีน ในอดีตเนี่ยเราจะมีการพัฒนาวัคซีน โดยใช้วิธีการหลักๆเพียงแค่ 4 วิธี วิธีแรกก็คือเชื้อที่อ่อนแรง การนำเชื้อไวรัสตัวนั้นมาทำให้อ่อนแอ แล้วก็ฉีดเข้า ก็คือมันจะไม่อันตรายกับเราเพราะมันอ่อนแอแล้ว แบบที่ 2 ก็คือเชื้อตาย เชื้อที่ไปทำให้มันเสียชีวิต หรือเขาเรียกว่า inactivate ไป inactivate มัน ซึ่งก็คือเทคโนโลยีที่จีนใช้ที่ Sinovac ใช้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเก่ามากเมื่อสมัยก่อนเขาใช้กันมานานแล้ว แบบที่3เนี่ยก็คือการนำสารพิษ แบบน้อยมากๆ น้อยนิดเดียวเหมือนวัคซีนการบาดทะยัก แบบที่ 4 ก็คือการนำชิ้นส่วนส่วนหนึ่งส่วนใดส่วนหนึ่งของไวรัสมาใช้ อย่างนำหนามของไวรัสมาใช้มาใส่เข้าไปมาฉีดเข้าไปประมาณนั้น นั่นคือ 4 แบบที่สมัยก่อนจะใช้กัน ทีนี้แบบที่5เนี่ยสมัยนี้ที่ใช้กันก็คือการนำพันธุกรรมของไวรัสมาใช้ โดยแบบที่ 5 หรือเรียกว่าในยุคนี้ซึ่งเป็นวิธีที่ในอดีตไม่เคยใช้ ไม่เคยนำมาใช้จริง แต่อาจจะมีการค้นพบแต่ยังไม่กล้านำมาใช้จริงๆ โดยปกติเนี่ยเซลล์เราจะมี DNA ถูกไหมในร่างกายเราเนี่ยแต่ละเซลล์จะมี DNA ของมัน มีเซลล์มีนิวเคลียสข้างในก็จะมี DNA ที่เป็นรหัสพันธุกรรม โดยไวรัสเองก็มีพันธุกรรมตัวนี้เช่นกัน ไวรัสที่ถูกนำมาใช้เป็นเทคโนโลยีเนี่ยก็คือหลักๆมี 2 แบบ แบบ DNA กับแบบ mRNA ที่เรารู้จักดังๆเนี่ย Pfizer Moderna เนี่ยใช้ mRNA ถูกไหม แต่ Astrazeneca เนี่ยใช้ DNA นะ แต่ทีนี้ภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆคนจะเรียกว่า viral vector ใช่ เราจะแบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่หลักๆได้ 2 หมวดหมู่ ก็คือแบบ viral vector ก็คือแบบที่ Astrazeneca ใช้ แบบที่ Sputnik ของรัสเซียใช้ กับแบบที่ 2 ก็คือ mRNA หรือชื่อเต็มก็คือ messenger RNA ทีนี้ถ้าถามว่า 2 แบบนี้ต่างกันยังไง เรามาเริ่มที่ Astrazeneca ที่ในประเทศเรามีใช้ แล้วก็เป็นวิธีที่ดีมากนะสนับสนุนให้ใช้ Astrazeneca มากกว่าที่จะไปใช้ Sinovac เพราะว่าคุณภาพดีกว่า เดี๋ยวเข้ามาอธิบายเรื่องเปอร์เซ็นต์ของมัน Astrazeneca ใช้ DNA ใช่ แต่เวลาเขาเรียกเขาจะเรียก viral vector หรือบางทีเราอาจจะได้ยินว่าเป็นอะดีโนไวรัส ซึ่งจริงๆอะดีโนไวรัสกับ viral vector เป็นตัวเดียวกันนะ viral vector ก็คืออะดีโนไวรัส เพียงแต่อะดีโนไวรัสเนี่ยเป็นหมวดหมู่ย่อยของ viral vector เวลาเรียกเนี่ยเรียกว่า viral vector ก็ได้ เพียงแต่ว่าอะดีโนไวรัสมันย่อยลงมา มันมีแบบอะดีโนไวรัส มีเรโทรไวรัส แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้น เป็นการเรียกย่อย และอะดีโนไวรัสก็คือชื่อไวรัสตัวหนึ่ง เป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่เป็นชื่อของมัน โดยวิธีการเนี่ยของเขาก็คือการนำพันธุกรรมของโควิด -19 เนี่ยมาใส่ในอะดีโนไวรัส นี่คือแบบที่ Astrazeneca ทำ โดยเซลล์แต่ละเซลล์ไวรัสแต่ละตัวข้างในก็จะมีรหัสพันธุกรรมของเขาถูกไหม เพียงแต่ว่าเขาจะไม่นำพันธุกรรมทั้งหมดมาใส่ เขาจะดัดแปลงเอาส่วนหนึ่งของพันธุกรรมที่คิดว่าไม่อันตราย หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นแค่พันธุกรรมที่ไว้สร้างเข็ม สร้างพวกหนามที่เรารู้จัก หนามโปรตีนน่ะที่มันเป็นตัวยึดเข้าไปในเซลล์เรา แพร่เชื้อบังคับให้เซลล์เนี่ยผลิตเชื้อออกมาเยอะๆทำให้เนี่ยเราก็สู้กับมันไม่ไหวประมาณนั้น นั่นแหละฮะคือพันธุกรรมมันเลยเรียกว่า DNA ทีนี้ก็เอาส่วนหนึ่งแล้วก็ไปดัดแปลง โดยใน DNA ข้างในเนี่ยมันจะเป็นพันธุกรรมที่ค่อนข้างยาว เขาอาจจะตัดบางส่วนออกของ Astrazeneca จะเลือกตัดบางส่วนที่ไม่จำเป็น เอาบางส่วนที่จำเป็นเท่านั้น ตัวพันธุกรรมก็จะมีรหัสของเขา มี E1 E2 หรืออะไรประมาณนั้น เลือกช่วงที่คิดว่าไม่อันตราย หรือช่วงที่มีความจำเป็นเท่านั้น ก็คือหนามของตัวไวรัส แล้วก็ดัดแปลงพันธุกรรมอีก ดัดแปลงให้มันไม่ผลิตซ้ำไปเรื่อยๆ ก็คืออาจจะมีผลิตได้ไม่กี่ตัว บังคับให้มีแค่ผลิตแค่กี่ครั้งพอ ไม่งั้นผลิตเรื่อยๆร่างกายจะทำงานหนัก แต่โอเคสุดท้ายร่างกายก็จะต่อสู้กับมันได้อยู่ดี แต่เพียงแต่ว่าแค่ให้ร่างกายจำเชื้อโรคได้ประมาณนั้น นั่นแหละก็คือวิธีของ Astrazeneca แล้วก็นำพันธุกรรมที่ดัดแปลงเรียบร้อยแล้วมาใส่ในอะดีโนไวรัส พอใส่ในอะดีโนไวรัสเสร็จก็เรียบร้อยเอามาฉีดให้เรา โดยตัวอะดีโนไวรัสเนี่ยก็จะเคลื่อนเข้ามาหาเซลล์จนสุดท้ายกลืนกินเข้าไปในเซลล์แล้วก็ไปฝังเอาตัว DNA เข้าไปในเซลล์เรา โดยเซลล์เราก็จะมีตัวอ่านอีก มีตัวอ่านพันธุกรรมตัวนี้แล้วก็ผลิตตามมัน นี่แหละวิธีการที่ไวรัสสั่งให้เซลล์เราผลิต คือแบบนี้แบบเดียวกันฮะที่โควิด -19 กระทำต่อมนุษย์ทุกๆคนที่ติดเชื้อนะเขาจะกระทำด้วยการใช้หนามเนี่ยเจาะเข้าไปในเซลล์ แล้วก็แพร่ DNA ตัวนี้เข้าไปทำให้เซลล์เราผลิตตาม เหมือนเป็นโรงงานผลิตให้อะเซลล์เราจะถูกบังคับให้ผลิตตามแบบนั้น แล้วเซลล์เราก็ผลิตตามใช่ เพราะว่าได้รับ DNA ตัวนั้นมา สุดท้ายมันก็เลยบานปลายลามจนถึงทั่วไปถึงปอดอะไรประมาณนั้น นี่คือวิธีการของ Astrazeneca ที่เรียกว่ามีความรวดเร็วอยู่การผลิตไม่ต้องถึงขั้นไปปลูกไวรัสของโคโรนาไวรัส ทีนี้ต่อมาก็คือวิธีการของ Pfizer และ Moderna Pfizer Moderna ก็คล้ายๆกันฮะ เพียงแต่ว่าเขาจะยากขึ้นอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็เป็นขั้นตอนที่เรียกว่าลำบากอยู่พอสมควรในการขนส่งในการขนย้าย Pfizer Moderna จะใช้วิธีการใช้ mRNA หรือเรียกว่าก็ใช่เหมือนเดิมฮะเป็นส่วนหนึ่งของ DNA นั่นแหละ ส่วนหนึ่งของ DNA ดัดแปลงมันออกมา ทีนี้เดิมทีเนี่ย Pfizer Moderna ก็คิดว่าจะเอา DNA พวกนี้เอา mRNA ตัวนี้เนี่ย ไปใส่ในเซลล์มนุษย์ แล้วก็ปลูกถ่ายแล้วค่อยใส่เป็นวัคซีนมาฉีดให้คน แต่ทีนี้เวลามันมีจำกัด ทางรัฐบาลสหรัฐก็บอกว่ามันต้องใช้ฉุกเฉิน มันต้องผลิตอย่างเร่งด่วน ต้องวิจัยอย่างเร่งด่วนทำให้เขาก็พยายามลดขั้นตอนนะ จนเขาได้วิธีใหม่ก็คือการให้มนุษย์เราเนี่ยผลิต แทนที่ถ้าเดิมทีเนี่ยเขาจะปลูกไวรัส เขาก็ต้องใช้วิธีเอาถ้วยทดลอง แล้วก็เอาเซลล์มนุษย์เนี่ยไปปลูกในถ้วยทดลองให้มีเซลล์มนุษย์อยู่ในถ้วยทดลองถึงแม้จะอยู่ในน้ำเหลวๆประมาณนั้น ข้างในเป็นเซลล์มนุษย์ แล้วเขาก็ปลูกด้วยการนำไวรัสเนี่ยใส่เข้าไปในถ้วยทดลองที่มีเซลล์มนุษย์อยู่ ไวรัสก็จะกลืนกินแล้วก็แพร่ขยายพันธุ์ประมาณนั้น ถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะทำแบบนี้ฮะปลูกไวรัสซึ่งมันจะใช้เวลานานพอสมควร นานแค่ไหนก็อาจจะหลายปีกว่าจะสามารถผลิตให้ทั่วถึงสักสถานที่หนึ่ง ถ้าจะให้ทั่วถึงทั่วโลกเนี่ยคงใช้เวลาเกือบๆ10 ปี 5-10 ปีหรืออาจจะมากกว่านี้ ในอดีตก็ใช้เวลาเกือบๆ10 ปีก็มี ทีนี้เขาก็เลยได้วิธีใหม่ แทนที่เขาจะเอา mRNA ตัวเนี้ยไปปลูกในเซลล์ที่ต้องผลิตเอง เขาก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นอย่างนี้เราใช้ mRNA ตัวเนี้ยมาปลูกในที่ตัวเราเลย แทนที่จะให้ถ้วยทดลองเป็นโรงงาน ก็ให้ตัวเราเนี่ยแหละตัวมนุษย์เนี่ยเป็นโรงงานไปเลย ให้เราผลิตแทนที่จะเป็นถ้วยทดลองผลิตแทน แต่เพียงแต่ว่าดัดแปลงให้มันปลอดภัย นั่นคือวิธีของเขา ทีนี้เขาก็เลยเอาตัว mRNA เนี่ยออกมา แล้วก็ต้องคุมด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมีปัญหาที่แย่กว่า Astrazeneca แบบ viral vector ปัญหาของเขาก็คือมันไม่สามารถอยู่ในที่ที่อุณหภูมิปกติได้ แล้วก็ถ้าอุณหภูมิแบบช่องแช่เย็นปกติก็อยู่ไม่ได้ฮะ อยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้แป๊บเดียว แล้วก็สุดท้ายจะละลายไป จะจางหายไป เพราะ DNA ตัวนี้มันเปราะบางมาก และมันก็เล็กมาก เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของไวรัสที่เล็กมาก ทำให้เขาก็เลยต้องใส่ชั้นไขมัน ที่เราดูสื่อกันเนี่ยเขาก็จะมีการอธิบายว่ามันเป็นชั้นไขมัน ถูกไหมเขาสร้างชั้นไขมันเพื่อมาคลุมตัว mRNA ตัวนี้ คลุมเสร็จก็มาใช้เป็นวัคซีนใส่เข้าไปในวัคซีนให้เราได้ใช้ ทีนี้วิธีการที่มันเข้าไปในเซลล์เราก็เป็นวิธีการเดียวกับ Astrazeneca ก็คือเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะไปเข้าชั้นเซลล์เราแล้วก็กลืนกินเข้าไปแล้วก็ไปสั่งให้เซลล์เราเนี่ยผลิตตาม mRNA ที่สั่ง DNA จะเป็นตัวสั่งให้ผลิตแบบไหนนะ คือพันธุกรรมตัวนี้สั่งให้เซลล์ผลิตตัวนี้ออกมาอะไรประมาณนั้น ทีนี้มันต้องเป๊ะนะฮะที่ไวรัสแต่ละตัวแต่ละตัวไม่เหมือนกัน เพราะว่าหนามของมันจะไม่เหมือนกัน หนามต้องเป๊ะ เขาถึงต้องเอา mRNA ส่วนหนึ่งเนี่ย mRNA ของตัวไวรัสมาใส่ มันจะผลิตตามหนามของไวรัสตัวนั้นเป๊ะๆ ถ้าไปดูโรงงานเขาก็จะมีแบบวิธีการผลิตขึ้นมา แล้วก็มีกล้องที่แบบส่องให้ไวรัสแบบตัวหนามไวรัสเป็น 3D ก่อนที่เขาจะนำมาใช้กับมนุษย์เขาก็ต้องเช็คว่าหนามตัวเนี้ยมันชัวร์ 100%ใช่ไหม RNA ตัวเนี้ยใช้มาจากหนามตัวนี้ได้ใช่ไหม แบบที่อธิบายไปเนี่ยสองแบบแรกที่ก็ใช้เทคโนโลยีคล้ายๆกัน เพียงแต่แบบ Astrazeneca จะลำบากขึ้นนิดนึงตรงที่ว่าเขาต้องปลูกอะดีโนไวรัส แต่ของ Pfizer ของ Moderna เนี่ยเขาไม่ต้องปลูกเขานำ mRNA นั้นมาใช้ได้เลย แล้วก็ผลิตพันธุกรรมแทน Copy พันธุกรรม Copy mRNA ตัวนี้แทนจะผลิตได้เร็วกว่า และได้จำนวนมากกว่าแถมต้นทุนถูกกว่า นี่คือสาเหตุที่ทำไม Pfizer เนี่ยถึงถูกราคาถูกมากพอสมควรนะแทนที่เทคโนโลยีใหม่เนี่ยจะแพงแต่กับราคาถูก ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเป็นข้อดีที่เราได้รับ ทีนี้นั่นคือ 2 วิธีแรกที่ 3 เจ้าใหญ่ผลิตกันที่อธิบายไป แบบต่อไป Sinovac ใช้วิธีไหน คือของจีนเนี่ยทั้ง Sinopharm ทั้ง Sinovac จะใช้วิธีเดียวกัน ก็คือเรียกว่าเป็น inactivate virus หรือเรียกว่าเชื้อตายนั่นแหละง่ายๆก็อธิบายตอนแรกเชื้อไวรัสมาทำให้มันเสียชีวิตแล้วก็ฉีดเข้าไปตัวเราทีนี้มันจะไม่อันตรายเพราะมันเป็นเชื้อไวรัสที่เสียไปแล้วพอเข้าไปในเซลล์เราเซลล์เราก็มันไม่ทำลายอะไรเซลล์เราไอฤทธิ์ร้ายแรงของมันเนี่ยไม่ลามก็ไปต่อต้านหนามมันจนจดจำได้นี่คือวิธีการทำงานของร่างกายเราก็คือตรวจสอบก่อนว่าตัวนี้เป็นยังไงแล้วก็จดจำไวรัสตัวนี้ครั้งต่อไปจะเร็วขึ้นเพราะว่าร่างกายเราถ้าเดิมทีเนี่ยเชื้อไวรัสที่ไม่รู้จัก เจอครั้งแรกร่างกายจะงงนะร่างกายจะต้องเข้าไปทดสอบเข้าไปลองดูว่ามันคืออะไรมันอันตรายไหม กว่ามันจะแพร่ไปอีกทีก็รู้สึกว่ามันอันตรายแล้วก็ทำงานช้าไงฮะ ทีนี้สมมุติเคยโดนมาครั้งก่อนแล้วแล้วมันโดนอีกทีรอบนี้เร็วเลยฮะร่างกายเห็นว่าตัวนี้ทันทีใช้เวลาไม่นานแต่ถ้าเป็นแบบไม่รู้จักใช้เวลาหลายวันจนถึงอาจจะหลายสัปดาห์ประมาณนั้นยิ่งคนที่อ่อนแอเนี่ยยิ่งลำบากนะและวิธีทางของ Astrazeneca ของ Pfizer ของ Moderna ที่ใช้ mRNA หรือ DNA เนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่ามันเป็นแค่หนามของไวรัส เพราะว่ามันไม่สร้างความอันตรายกับเราเนี่ยแต่โอเคของจีนแบบที่จีนทำก็คือเชื้อตายก็เช่นกันมันเสียชีวิตแล้วแต่อันนี้ก็คือ mRNA ก็เช่นกันจะดีตรงที่ว่ามันเป็นแค่หนามเลยมันจะไม่มีตัวไวรัสอยู่มันก็เลยทำให้ปลอดภัยแน่นอน 100% แต่มันมีข้อแตกต่างระหว่าง Pfizer กับ Moderna ตรงที่วิธีการเก็บรักษาของ Pfizer เนี่ยเก็บรักษาลำบากกว่าตรงที่ว่าต้องเก็บที่อุณหภูมิติดลบ60จนถึงติดลบ80องศาเซลเซียสนะตรงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากการขนส่งลำบากเพราะฉะนั้น Pfizer เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆในสหรัฐอเมริกานะโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลที่มีช่องแช่แข็งที่สามารถแช่ได้ขนาดนี้โดยปกติคลินิกเล็กๆโรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยทำไม่ได้แต่ของ Moderna ไม่ต้องแช่เย็นขนาดนั้นเก็บที่ติดลบ20ถึงติดลบ25องศาเซลเซียสเท่านั้นก็พอซึ่งไม่ต้องติดลบขนาดนั้นซึ่ง20ถึง25เนี่ยช่องฟรีซตู้เย็นบ้านเราก็สามารถทำได้เอาตู้เย็นแบบดีขึ้นหน่อยนะแบบว่าตู้เย็นระดับ 10,000 บาทประมาณนั้นระดับนี้ก็พอจะประมาณลบ20องศาแต่ถ้าเอาให้ชัวร์เอาแบบชัวร์ๆดีกว่าที่มันมีตัวเลขบอกองศานั่นอาจจะดีกว่าเรื่องต่อมาก็คือเรื่องประสิทธิภาพของวัคซีนทำไมบางตัวได้ 95% อย่าง Pfizer เนี่ยได้ 95% Moderna ก็ได้ 90% up แต่ทำไมของ Sinovac ถึงได้เพียงแค่ 50% ทั้งที่ Sinovac ตอนแรกประกาศว่าของตัวเองนี่ได้เทียบเคียงเกือบๆ90เลยนะแต่พอบราซิลไว้ทดสอบจริงๆแล้วเพียงแค่ 50% เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เหล่านี้มาจากไหนเปอร์เซ็นต์ที่ Pfizer โชว์เนี่ยไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่ Pfizer เขาอ้างเองนะไม่ใช่พูดเองพูดเองไม่ได้เขาต้องมีการทดสอบเขานำไปทดสอบทางคลินิกนำไปทดสอบกับบุคคลที่เป็นอาสาสมัครเขาจะมีการเปิดรับอาสาสมัครเพื่อทดลอง ทีนี้ตามข้อมูล Pfizer เนี่ยเขารับอาสาสมัคร 40,000 คน อันนี้คำอธิบายก็ต้องขอบคุณข้อมูลจาก Vox นะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปดูกันเขาจะอธิบายแบบละเอียดมากเป็นภาษาอังกฤษ อธิบายวิธีการทำงานอันนี้ผมอธิบายให้คร่าวๆเป็นภาษาไทยก็คือ ทาง Pfizer มีการรับอาสาสมัครจำนวนกว่า 40,000 กว่าคนตีให้เป็น 40,000 คนเขาแบ่งเป็นครึ่งๆการแบ่งของเขาก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะฉีดวัคซีนที่เขาผลิตเสร็จแล้วก็คือวัคซีนของ Pfizer ที่เราใช้ทุกวันนี้เขาจะฉีดใส่คนครึ่งหนึ่งทีนี้อีกครึ่งหนึ่งเขาจะฉีดยาหลอกหรือเรียกว่า placebo placebo ก็คือยาหลอก เป็นยาที่ไม่มีจริง อดีตจริงๆก็จะมีเรื่องยาหลอกเหมือนกันในอดีตเขาจะมีการใช้บางคนอาจจะเป็นคนไข้ที่คิดว่าตัวเองป่วยทั้งที่ตัวเองจริงๆไม่ได้ป่วยแต่กังวลเกินไปหมอก็เลยต้องใช้ยาหลอกเนี่ยฉีดเข้าไปซึ่งข้างในอาจจะเป็นน้ำตาลก็ได้หรือข้างในอาจจะเป็นน้ำเกลือก็ได้โดยที่คนไข้ไม่รู้คิดว่าฉีดยาจริงหมอก็บอกว่าใช่ฉันฉีดยาให้เธอแล้วสุดท้ายหายเฉยเลยฮะคนไข้บอกว่าตัวเองหายมันก็คือเป็นอะไรที่แปลกประหลาดของมนุษย์อย่างหนึ่งนะกลายเป็นว่าเหมือนมนุษย์ขอแค่รู้สึกว่าตัวเองได้รับเนี่ยทำให้รู้สึกตัวเองมีความสุขก็เหมือนว่าตัวเองหายแล้วอะไรประมาณนั้น นั่นแหละคือวิธีการที่เขาต้องฉีดยาหลอกให้กับอาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งด้วยเพื่อป้องกันฤทธิ์ปลอมก็คือบางคนอาจจะได้รับการฉีดแล้วก็อ้างว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆหรือความรู้สึกไปเองประมาณนั้นเขาก็เลยป้องกันเผื่อว่ามันอาจจะเป็นฤทธิ์ปลอมก็ได้ก็เลยเอาให้ชัวร์โดยหลังจากเขาฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งอาสาสมัครทุกคนกลับไปใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตได้ปกติไม่ต้องกักตัวไม่ต้องอะไรเลยเดินทางทำอะไรได้ตามสะดวกตามที่ตัวเองต้องการอยากกักตัวก็กักตัวไม่กักตัวก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะคอยติดตามอาการเป็นระยะระยะอาทิตย์2อาทิตย์มาเช็คอีกทีนึงอาทิตย์2อาทิตย์เช็คอีกทีนึงแล้วก็รวมประสิทธิภาพทีนี้วิธีการเช็คของเขาเพื่อคำนวณเปอร์เซ็นต์เขาเช็คจากอะไร เขาจะตรวจสอบจากคน 40,000 กว่าคนเนี่ยมารวมกันแล้วดูว่ามีกี่คนที่ติดกับมีกี่คนที่ไม่ติดโดยเขาก็แบ่งเป็น2กลุ่มเหมือนเดิมก็คือกลุ่มที่ฉีดยาจริงและกลุ่มที่ฉีดยาหลอกทีนี้ถามว่าถ้าสมมุติเขาไปตรวจสอบแล้วพบว่าติดมา200คนถูกไหมจาก 40,000 คนที่ทดสอบมีคนติด200คน 200 คนนี้เขาก็ต้องมาแบ่งเป็นครึ่งไงฮะครึ่งที่ฉีดวัคซีนจริงครึ่งที่ฉีดวัคซีนหลอกหรือเรียกว่า placebo สมมุติว่า200คนที่ติดโควิดมาเนี่ยอยู่ในกลุ่มของยาหลอกทั้งหมดไม่มีกลุ่มยาจริงที่ติดโควิดเลยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าวัคซีนเนี้ยมีประสิทธิภาพ 100% แต่ถ้าสมมุติใน200คนแบ่งเป็น100เป็นของยาจริงอีก100เป็นของยาหลอกนั่นแปลว่าประสิทธิภาพของวัคซีนตัวนี้เป็น0ฮะเพราะไม่ได้ผลมีค่าเท่ากันแต่ถ้าสมมุติอีกสมมุติว่าใน200คนที่ติดโควิดมี2คนที่แยกออกมาแล้วมาฉีดยาจริงแล้วติดกับอีก198คนเนี่ยที่ฉีดยาหลอกแล้วติดนั่นแปลว่าประสิทธิภาพวัคซีนนี้มีประสิทธิภาพอยู่ที่ 99% แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาคือ 95% ถูกไหมนั่นแปลว่าในจำนวน200คนเนี่ยมีคนติดอยู่10คน อีก190คนเนี่ยติดแบบยาหลอกกับอีก10คนเนี่ยติดแบบยาจริงนั่นคือประสิทธิภาพ 95% ส่วนตัวเลขจริงๆที่เขาตรวจพบเท่าไหร่นี่ผมจำไม่ได้น่าจะ100กว่าคนมั้งต้องลองไปดูกันที่ลิงก์เขาแต่ผมอธิบายในเชิงแบบตัวเลขที่เข้าใจได้นะก็เลยเป็น190ต่อ10คนทำให้ประสิทธิภาพวัคซีนเป็นเท่านี้ซึ่งวัคซีนแต่ละตัวก็จะใช้ประสิทธิภาพแบบนี้เช่นกันวัดออกมาเป็นตัวเลขทีนี้ถ้าถามว่าวัคซีนไอตัวเลข 95% เนี่ยกำลังจะบอกอะไรเขากำลังจะบอกคุณมีโอกาสจะติดกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนั่นแปลว่าถ้าสมมติวัคซีนมีประสิทธิภาพ 95% นั่นแปลว่าคุณมีโอกาส 95% ที่จะไม่ติดโควิดเพราะว่าเนี่ยเทียบจากจำนวนติดแบบใช้จริงกับเทียบจากจำนวนติดจากใช้ยาปลอมหรือว่าไม่ได้รับยานั่นแหละมันจะเทียบแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าโอเคอย่างน้อย 95% แต่ฤทธิ์จริงๆของวัคซีนเนี่ยฤทธิ์ที่แท้จริงเขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้คุณไม่ติดไวรัสเขาไม่สนว่าคุณจะติดไม่ติดจริงๆแล้วแต่เขาสนว่าคุณจะอาการไม่หนักไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลนี่คือข้อดีของวัคซีนที่เขาทำมาเพื่อไม่ให้คนต้องป่วยแล้วต้องไปโรงพยาบาลต้องไปล้นที่โรงพยาบาลต้องเสียชีวิตโดยเฉพาะวัคซีนของ Pfizer ของ Moderna เนี่ยรับประกัน 100% ว่าคุณจะไม่ป่วยหนักแค่นั้นเองแต่เรื่องติดไม่ติดอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคุณฉีดแล้วคุณอาจจะติดก็ได้ แต่จะมีโอกาสที่ 5% ที่จะติดอีก 95% คือไม่ติดประมาณนั้น โดยการทดสอบของทางตะวันตกของทางยุโรปเนี่ย Astrazeneca เนี่ย เขาจะมีการทดสอบทางวิชาการมีเอกสารออกมาแบบชัดเจนทดสอบยังไงกี่คนแบ่งเป็นเพศไหนแล้วผลข้างเคียงวัคซีนทุกตัวต้องมีผลข้างเคียงต้องมีอยู่แล้วปวดหัวปวดแขนหรือปวดบวมเล็กน้อยในจุดที่ฉีดซึ่งมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้แล้วถ้าสมมุติมันไม่นานมันก็หายไปก็เป็นเรื่องปกติวัคซีนทุกตัวต้องมีผลข้างเคียงอะไรเล็กน้อยๆแบบนี้อยู่แล้วแต่ถ้าผลข้างเคียงมันหนักก็ไม่ได้ แต่ใน Astrazeneca อาจจะค้นพบว่าตรวจพบว่ามีคนเสียชีวิตจากลิ่มเลือดแต่มันคือเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเท่าที่ลองคำนวณดูคือ 0.0001 ประมาณนั้นอ่ะมันน้อยมาก84 คนจากหลายสิบล้านคนนั้นผมตัวจำตัวเลขไม่ได้แน่ชัดนะแต่ของ Pfizer ที่ฉีดมาก็ยังไม่พบคนที่เสียชีวิตนะทำให้อเมริกาก็ยังคงใช้ต่อไปทีนี้มันมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของวัคซีนของ Johnson & Johnson เนี่ยได้เพียง 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นตรงนี้ก็มีปัญหาอีกบอกว่าอ้าวแบบนี้จอห์นสันจอห์นสันก็ไม่มีคุณภาพสิอย่างที่เคยบอกไว้คลิปก่อนเหมือนกันว่าเปอร์เซ็นต์บางทีมันจะเทียบทั้งหมดไม่ได้มันจะบอกแบบทั้งหมดไม่ได้ไม่สามารถเอามาเทียบกัน 100% ได้เหมือนที่คลิปที่ Vlog กำลังอธิบายเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เหล่านี้เนี่ยมันทดสอบในช่วงเวลาที่ต่างกันใน Johnson & Johnson เนี่ยทดสอบในช่วงเวลาจนถึงช่วงต้นปีที่ผ่านมาช่วงประมาณเดือน2แต่ของ Pfizer ของ Moderna เนี่ยทดสอบตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งจบประมาณเดือน8ประมาณเดือน8เดือน9ประมาณนั้น แต่ของจอห์นสันจอห์นสันทดสอบมาถึงต้นปีเนี้ยซึ่งช่วงที่จอห์นสันจอห์นสันทดลองเนี่ยเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดหนักซึ่งแน่นอนความเสี่ยงมันเยอะขึ้นทำให้อัตราเปอร์เซ็นต์ของจอห์นสันเนี่ยลดลง ลดกว่าเพื่อนถ้าสมมติทดสอบในช่วงเวลาเดียวกันอาจจะได้แน่นอนว่านักวิชาการของอเมริกาก็บอกว่าถ้าคุณจะเปรียบเทียบแบบจริงๆจังๆคุณต้องเปรียบเทียบแบบช่วงเวลาเดียวกันเดะในมาตรฐานเดียวกันในคนเชื้อชาติเดียวกันเดะถึงจะบอกได้แต่ทีนี้ของจอห์นสันจอห์นสันเทียบไม่ได้เท่าไหร่และจอห์นสันจอห์นสันมีข้อดีของเขาก็คือเขาฉีดแค่เข็มเดียวก็เห็นผลเลยในเปอร์เซ็นต์ที่เขาระบุไว้ 66% เพราะฉะนั้นวัคซีนแต่ละตัวมีข้อแตกต่างแต่ถ้าดีที่สุดความเป็นไปได้ดีที่สุดเนี่ย Pfizer Moderna Astrazeneca จอห์นสันจอห์นสันหลักๆของตะวันตก4ตัวเนี้ยมีเอกสารรับรองทางวิชาการมีการทดสอบแบบจริงจังข้อมูลแบบเปิดเผยโปร่งใสแน่นอนสบายใจได้ Sinovac ก็คุณภาพระดับ 50% ซึ่งหลายๆคนก็กลัวรวมถึงอาจจะเกิดลิ่มเลือดที่หลายๆคนกังวลแล้วก็มีอาการเมื่อยล้ามีอาการแปลกๆออกมาทีนี้ก็อาจจะมีคนไปแพร่ข่าวผิดๆอีกแพร่ข่าวปลอมๆว่า ในประเทศจีนเขาไม่ใช้ Sinovac กันเขาใช้ซีโนฟาร์มแต่ Sinovac เนี่ยเขาขายให้ประเทศอื่นเพื่อให้ประเทศอื่นไปรับกรรมอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะข่าวปลอมคือโอเคบางทีผมอาจจะว่าถึงเรื่องไม่ดีของจีนแต่ความจริงผมไม่ใส่ร้ายจีนนะผมจะเอาข้อเท็จจริงมาพูดกันเฉยๆ Sinovac กับซีโนฟาร์มเนี่ยจีนเอาไปใช้ในประเทศเขานะเขาใช้ของเขาปกติซึ่งหลายล้านโดสแล้วด้วยเพราะฉะนั้นข่าวที่มีการบอกหรือบางคนอาจจะบอกว่าจีนไม่ใช้ Sinovac จีนใช้ซีโนฟาร์มไม่จริงจีนใช้ทั้ง2ตัวแล้วก็ใช้จนถึงทุกวันนี้ด้วยอันนั้นอาจจะเข้าใจอะไรผิดหรือไปอ่านข้อมูลผิดๆมาแต่แน่นอนว่าความไว้ใจของประชาชนต่อ Sinovac ก็แทบจะไม่มีแล้วส่วนใหญ่ก็คงไว้ใจในตัว Pfizer มากกว่าจนสุดท้ายเนี่ยโอเคละรัฐบาลก็มีการสั่งซื้อ Moderna เข้ามา Pfizer ตอนนี้มี plan ว่าจะดีลกัน แต่ดิว Moderna ก่อนและจอห์นสันจอห์นสันก็มีเข้ามาแล้ว ก็โอเคแหละ เพราะว่า Moderna ต้องมาก่อน เพราะว่าเอาจริงๆการเก็บอย่างที่บอกไปการเก็บรักษาของ Moderna มันค่อนข้างง่ายกว่า Pfizer อายุการใช้งานก็มากกว่า Pfizer 1เดือน ตามที่เอกสารทางการแพทย์เขาระบุมาทำให้ Moderna แพงกว่า แต่นั่นแหละมันก็เลยเป็นเรื่องตัวเลือกอันดับต้นๆ ส่วนใหญ่ Moderna ก็เป็นประเทศที่มีตังเขาซื้อกัน ประเทศร่ำรวยส่วนใหญ่นะเป็นประเทศร่ำรวยซื้อกัน และนี่แหละคือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ รัฐบาลควรเลือกซื้อวัคซีนที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับประชาชน ไม่ควรใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสิน ควรจะเลือกในสิ่งที่ดีกับประชาชน โดยปราศจากข้อขัดแย้งส่วนตัว วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ